สวัสดีครับ มาดู คัมภีร์เรียงเบอร์กันครับ คัมภีร์เรียงเบอร์ อ่ะ จะมาให้ดู เลขเด่น นี่เนาะ อันนี้นะครับ นี่ มาหลักสิบเลขท้ายสองตัว แต่งวดที่แล้วไปที่หน่วย นะ เห็นไหม เน้นไปที่สิบหน่วย สิบหน่วย นี่ นี่ก็มา นี่เข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด เราต้องเน้นหาหลักสิบหลักหน่วยก่อนอันดับแรก เนาะ ถ้ามีสิบหน่วยก็คือจบ หลักร้อยเราค่อยหาใส่ทีหลังได้ นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเข้าทุกงวด เนี่ย ตรงนี้ก็เข้าเห็นนะ นี่ ชุดนี้นะ คู่หวยร้อยเอสองร้อยปีเนี่ย ใช้ได้ตลอด อันนี้ แปดเด่นแปดงวดที่แล้ว
ของแม่มาวันที่เท่าไหร่นะคะ
งวดที่แล้วรวย นะ เลขห้าดาวก็กลับมาเข้าเลย เราต้องหาเด่นไว้ก่อน ถ้าไม่มีเลขเด่น เราก็จะถูกยากหน่อย อ่ะเรามาดู ของงวดนี้กัน นี่นะ เนี่ยงวดที่แล้ว เน้น สองสี่ห้าเก้า
วันเดียวอยู่แม่เก้า
นะ
วันที่เก้าถึงวันที่สิบ
สองสี่ห้าเก้า ตรงนี้มีหนึ่ง สี่ห้า
วันจันทร์วันอังคาร
เจ็ด
ต่อ
หนึ่งสี่ห้าเจ็ด นะ แต่จ๋าพารวยนี่ก็ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็มาแค่ เด่นสี่ มาเด่นสี่นะ จับคู่ไม่เข้า จับคู่ก็เข้าโต๊ดหมด นะ อ่า อ่า เศรษฐีเน้นไปที่สามนะวันนี้ เพชรชลูการ เพชรชลูกันศูนย์แปด ฤาษีให้ลาภห้า ให้ลอยให้รวยเก้านะงวดนี้นะ อย่าลืมนะ เด่นไปที่เก้านะ วันนี้เก้าน่าจะมา คู่หวย คู่หวยสองร้อยปีนี่ เข้าทุกงวดเหมือนกันนะ แต่ เราต้องหาเลขเด่นมาจับ เป็นสิบหน่วยเมื่อกี้เนี่ย สองสี่ สองสี่ห้าเก้าเนี่ย เนี่ย สองสี่ห้าเก้าก็มีสองสี่ ห้าเนี่ยเก้าอยู่ตรงนี้ ก็เน้นไปอย่างนี้ ถ้าสี่ก็มีสี่หนึ่งสี่ ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า ถ้าสองก็มีสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองเก้า ศูนย์ห้าแปดห้า ศูนย์เก้า แล้วก็แปดเก้าแค่นี้ เห็นตรงนี้ด้วย เห็นไหม เราก็หาเน้นมา อ่าวันนี้เห็นไหมเนี่ย หลวงปู่ให้ให้นี่ ตรงนี้เข้าล่างทุกงวด ชี้ตัวเดียวสี่ด้วย เน้นไปเลยพวก มีเก้าเนี่ย งวดนี้นะ ถ้าข้างบน ข้างบนก็จะมีพวกนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองหาง เนี่ย เน้นไปเลย ถ้าใครชอบ แต่เอสให้ให้จับตรงนี้ไว้ สองสี่ห้าเก้าไว้ สองสี่ห้าเก้านี่ งวดที่แล้วถ้า งวดที่แล้วถ้าแอดจับคู่อันนี้นะ จับคู่อันนี้ ถูกอีก นี่แอดไปจับคู่ตัวอื่น นี่ จับคู่ชนเลย สามเจ็ดสี่เก้ามันก็ชนกันสี่ สี่กับเก้า ตัวไหนไม่ชนเราก็จับ คู่เลย ตัวไหนชนก็จับ เนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวจับ นี่ไง ในสองร้อยปีนี่งวดก่อนมาเข้า สองหนึ่ง สองหนึ่งเลขก็สามแปด งวดที่แล้วเข้าแค่ ล่าง อันนี้ไม่เข้านะ อย่าลืมแล้วกัน จัดเอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ